เสียงอะไรเนี่ย เสียงคลิปนะครับ มาดูกันเนาะข้อ สามสิบแปด ถึง สี่สิบ ซึ่งเขาให้ภาพมาแต่เขาบอกว่าสเกลอาจจะไม่เป็นไปตามจริงนะครับ มาดูกันภาพแรกนี่คือภาพอะไรเอ่ย ไม่รู้แต่ภาพ C เนี่ยคือเห็ดแน่นอน ซึ่งพอเห็ดนะครับ องค์ประกอบที่อยู่ภายในผนังเซลล์ของเห็ดน่าจะเป็นไคตินนะครับ เห็ดเนี่ยเป็นอยู่ในอาณาจักรของอะไรครับ ฟังใจใช่ไหมครับ ฟังใจ อันนี้คือสิ่งที่เราพอจะเดาได้ ส่วน B เนี่ยน่าจะเป็นพวกแบคทีเรียอาร์เคียอะไรพวกนี้เนาะ A นะครับ ตัวนี้ครับคือไวรัสนั่นเอง ซึ่งไวรัสจัดว่าเป็นอนุภาคใช่ไหมครับ ต้องเป็นเข้าไปอยู่ในผู้ ก็คือต้องเข้าไปอยู่ใน host นะครับซึ่งจึงจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ ส่วนข้อ D นี่นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่มีอะไรเป็นตะปุ่มตะป่ำเนาะข้อ สามสิบแปด ข้อใดมีลักษณะจีโนมคล้ายคลึงกับอาร์เคียมากที่สุด น่าจะเป็นข้อ B B boy นั่นเองเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ยังไม่มีตัวของเยื่อหุ้มเยื่อหุ้มเซลล์เอง ซึ่งจะเห็นว่าภาพยีนเนี่ยมีเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่เป็นยูคาริโอต ตรงนี้น่าจะเป็นโปรคาริโอตเนาะ ซึ่งน่าจะใกล้เคียงกับอาร์เคียมากที่สุดแล้วนะครับ ตัว B เนี่ย ส่วนข้อใดนะครับ มีการดำรงชีวิตแบบ obligate intercellular parasite นั่นก็คือการที่ต้องเข้าไปอยู่ในตัวของ host นั่นเองเนาะ ซึ่งคำตอบก็คือ A นะครับ เพราะว่า A เนี่ยครับเป็นไวรัสซึ่ง obligate นะครับ inter obligate intercellular parasite ตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างก็คือเป็นพวกไวรัสไปเลยเนาะ ส่วนข้อที่ สี่สิบ นะครับ ข้อใดพบไคติน ไคตินอย่างที่บอกก็คือเห็ดภาพซีนเอง ยากปะไม่ยาก แค่นี้เองนะครับ สามข้อคลิปหนึ่ง